สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Spore กันอีกครั้งหนึ่งนะและในวันนี้ผมก็จะมา สร้างสรรค์ผลงานให้ดูเช่นเดิมนะSpore นี่ผมอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เล่นนะเพราะว่ามัน คนทำเยอะแล้วนะ แล้วผมแบบเป็นคนที่ชอบทำงานสร้างสรรค์นะ นั่นแหละ นะครับในวันนี้ผมก็จะมาสร้างอะไรที่มัน น่าจะเรียกได้ว่าเรียบง่ายไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนกับคลิปแรกนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียงเบาเกินไปนะผมว่านะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงสิทำไมผมเอาลงไปโคตรเยอะเลยวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าอยู่ในหน้าตาการ สร้างนี่มันจะ มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านอันไม่ใช่ฮะขออภัยนะถ้าเสียงมันเข้าไมค์นะ อ่ะวันนี้จะมาสร้างสัตว์กินพืชแล้วกันนะแต่ว่าเป็นสัตว์กินพืชที่ มีหลายขานะ อ้างอิงจากแมงมุมแล้วก็สัตว์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคก่อนที่จะมีมนุษย์สัตว์ดึกดำบรรพ์ประมาณนั้นนะฮะ คือเราก็จะใช้ปากสัตว์กินพืชซึ่งอันนี้มันเป็นตระกูลปากกบเนาะอันนี้เป็น omnivore เอ้าเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ omnivore โอเคต้องใช้ herbivore ใช้อะไรดี ปากนกแมว เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีสัตว์ฟันแท้อยู่ไม่ใช่หรอนี่ไง พวกสัตว์ เวลแฟนแมว ลูมินันเทียเตอร์โอเค รู เป็นหัวม้า แต่ก็ ใช้ไปเหอะ <laughs> แล้วก็ใช้ดวงตาแบบ นี้ไหมนี่น่ารักดีนะ เน้นความตลกโปกฮาไว้ก่อนครับจังหวะนี้เอาสัก4ตาแล้วกันนะช่วยกันมองนะ <laughs> ก็ ในรายการนี้ก็อาจจะมีผลงานที่แบบ จริงจังแล้วก็ ผลงานเอาฮาบ้างอะไรบ้างนะ แนะนำเข้ามาได้นะแบบว่าอยากจะให้ผมสร้างอะไรให้ดูประมาณนี้นะ ตรงนี้ยังไง ผมว่าต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ มันไม่ได้สักทีเว้ย นี่ ไอ้นี้ก็ด้วยโอ้โห มองไปคนละที่คนละทาง ผมชอบนะตาเนี้ย wide eyed ตากว้างนะมันมีคิ้วด้วยสวยดีแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าชื่อภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไร อะไรตัวนี้เราจะใช้ ขาแบบเรียบง่าย นะเดี๋ยวนะ จริงๆมันไม่ใช่ขาหรอกมันคือมือ ขี้เกียจที่จะต้องไปไล่ขาใหม่เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าจะใช้ดีวะ เอานี้ละกัน อันนี้นำมาก่อนนะเป็นขาหน้า เดี๋ยวจะทำสัก3คู่นะ3คู่ก็จะต้องมี6ข้าง ตรงไหนดีตรงนี้ไม่ งั้นใส่เป็นอันนี้นำมาก่อนละกันซึ่ง เอาประมาณนี้ นี่ แล้วก็หัวเข่ามาข้างหลัง เอ้ย ไม่สวยเว้ย เอาออก เอาออก เอาใหม่ เอาใหม่ ขออนุญาตแปะขาก่อนนะฮะท่านผู้ชม ใครสนใจอยากจะทำตามก็ทำตามได้นะ ผมไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะ ลิขสิทธิ์เป็นของเจ้าของเกมนะฮะ นี่พูดตรงๆเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ผลงานของผมไปเล่นในเกมของท่านก็ติดต่อเข้ามาได้นะ อันนี้ไม่ว่านะฮะ ยินดีด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมต้องทำยังไงวะ อันนี้มันจะต้องมาอยู่หลังสุดไม่ใช่ เอาประมาณนี้ นี่อยู่อย่างนี้เลย ขาหลังนี้จะมี 1 2 3 4 ข้อนะ แต่ว่าขาหน้านี้เป็น 3 ข้อพอ แต่ก็จะต้องมีขาตรงกลางอีกนะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ ขาหลังให้มันมาอย่างนี้สักหน่อยนะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนแมลงนะ ผลงานนี้ โอเค จัด หัวเข่าข้อขาให้ดูสวยๆ เอ๊ะ ทำไมมันดูตลกไปล่ะ ซะอย่างนั้น <laughs> ข้อตรงนี้ขึ้นมานิดนึง ต้องดูให้ครบทุกมุมนะฮะ เพื่อความสวยงามตามแบบที่เราต้องการนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็ ก้นนี้หดลงมา โอเค หดลงมาสักหน่อย เอาสักประมาณนี้ละกันนะฮะ นี่ พอให้มีสักหน่อยนะครับ ผลงานนี้ก็ทำเอาฮานะ <laughs> โอเค ติดใบไม้ไม่ติด อันนี้มีหนวด นี่ อันนี้นี่น่าสนใจนะ น่าสนใจ แล้วก็ โอ้โห ทำไมคุณขับรถเสียงดังจัง <laughs> ติดหนวดให้ด้วยนะ นี่ จะได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ อวัยวะดมกลิ่น นำทางทรงตัวอะไรก็ว่าไปนะฮะ ไหนดูสิ เวลายิ้ม อ๋อ เวลายิ้มปากมันจะอยู่ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เฮ้ย ติดคริสตัล มันจะอลังการเกินไปนะฮะ เนเปิล อันนี้เป็นเขาเหมือนเขายีราฟนะฮะ โอเค ยาวไป แต่ว่ามันก็สวยดีนะ เอาไว้พุ่งชน <laughs> ไม่อะ นี้ดีกว่า ติดเป็นตุ่มขึ้นมาอย่างนี้นะ สวย สวยดีนะ สวยดี แหวบ อันนี้ใหญ่ไป เฮ้ย ทำเป็นกันชนหน้าได้อยู่นะเนี่ย <laughs> แปะตรงนี้ไม่เอา ไม่สวย วางไว้บนนี้แล้วกันนะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อีกคู่นึง แล้วก็มีอีกคู่นึงอยู่ข้างหลังหัว ตอนนี้คือ อันนี้คือขนาดเล็กสุดแล้วนะ ผมหดลงไม่ได้แล้วนะเนี่ย เอ้ย เนี่ย หมุนลูกกลิ้งเมาส์นี่ขยายได้นะ แต่ว่ามันหดไม่ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะ ไหนดูสิ อ๋อ โอเค เป็นเสริมเกราะนะ เพื่อการป้องกันที่ดีนะ ส่วนขานะ ใช้ขากบดีไหม ไม่เอาดีกว่า อันนี้ขานก เป็นขาอันนี้ ขาอันไหนที่มันจะเข้ากับส่วนหัว อันนี้ดีกว่า Tree Paw ส่วนตรงนี้ก็มาด้วยเช่นกันนะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ข้างหลังนี้ใหญ่สุดเลยนะ ต้องทำการทรงตัวนะครับ โอเค ข้อตรงนี้หดลง ตรงนี้ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แต่ว่าตรงนี้ ขามันอยู่ใกล้กันเกินไปว่า ขยับมา ขยับมาสักหน่อยนะฮะ โอเค แล้วเวลาเดินมันเดินไงวะ โอเค เดินประมาณนี้นะ <laughs> ตอนแรกว่าจะแบบอ้างอิงจากแมงมุมนะ แต่ทำไปทำมา เอ๊ะ มันแปลกๆนะ ผมว่าผมเปลี่ยนขานี้ทิ้งดีกว่า แล้วเอาขานี้มาใส่ดีกว่า มันจะได้ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะ ตรงนี้เวฟมาข้างหลังแบบนี้ มาอย่างนี้ปึ๊บ โอเค เข้ามาตรงนี้ ปั๊บ อ่ะ ขาข้างหลังนี้ก็จะยาวหน่อยนะฮะ ไปทรงตัวเล็กน้อย เฮ้ย แล้วถ้าทำให้มันเตี้ยอย่างนี้ล่ะ มันจะเดินไง โอ้โห สับกันมันเลยนะ แต่ว่าอันนี้นี่เผื่อใครไม่รู้นะฮะ ถ้าคุณทำให้มันตัวสูงขนาดนี้ ถ้าเดินมันจะตลกมากเลย โดยเฉพาะเวลามีขาหลายๆข้างเนี่ยนะ เนี่ย <laughs> นะฮะ แต่ผมไม่ทำหรอก ผมบอกเลย มันก็ตลกเกินนะฮะ เอาประมาณนี้แหละ สูงประมาณนี้แหละ ดีแล้ว แต่เป็นสัตว์กินพืชที่หากินอยู่ตามพื้นนะฮะ ไม่ต้องสูงยาวมากก็ได้นะ ติดปีกด้วยดีไหมวะเนี่ย <laughs> อันนี้พวกอาวุธ อาจจะใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ อันนี้เป็น เอาไว้พ่นพิษ เอ้ย พ่นพิษด้วยวิธีนี้ดีกว่า นี่ เน้นความสวยงามนะ เน้นความสวยงามไม่ได้เน้นไปใช้จริงนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ โอเค ติดไว้เอานะ กดอินเทอร์เน็ตเพื่อคัดลอก <coughs> ยิงพิษได้เวล3 จำไม่ได้ว่า damage มันจะเข้าเยอะมากน้อยสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ โห เกินมิเตอร์ชิบหายแล้ว เพิ่งจะทำได้แค่นี้เอง ฮัลโหล เอาอะไรออกดี ทำไมมันซับซ้อนเร็วจัง อ๋อ ผมใช้ขา3คู่นี่หว่า เวนและ ไม่อยากเบรกมิเตอร์ว่ะ เอาออกก่อน เอาออกก่อน อ่ะ ตรงนี้ออกไปแล้วก็ติดเป็นขนดีไหมวะ ติดเป็นขนนก เหมือนมีปีกแต่ไม่ใช่ปีก เป็นแค่ขนไม่เอา อันนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อนพวกสัตว์กินพืชมัน บนหลักมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ยุคปัจจุบัน ถ้างั้นต้องอ้างอิงจากยุคไดโนเสาร์และ นี่ จัดมาเลยครับ นี่ ระบายความร้อนนะฮะ <laughs> ใครที่เคยดูสารคดีหรือว่าไปหาอ่าน พวกแบบตามเว็บวิกิพีเดียหรือว่าเว็บสารานุกรมเนี้ยก็จะรู้ดีนะว่ามันพวกไดโนเสาร์ที่มีแผ่นหลังนี่ส่วนใหญ่จะไว้ระบายความร้อนออกจากร่างกายนะเวลาวิ่ง ว่าแต่ตัวนี้มันโอ้โห skill วิ่งเวล5โอเค ถือว่าสมเหตุสมผล ตรงนี้ลงมาหน่อยสักประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นมาสักประมาณนี้ อันนี้ใหญ่สุด อันนี้ ไม่ต้องไล่ขนาด <coughs> ไล่ขนาด ก็มาอย่างนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวนะ มันถูกไหมเนี่ย ไล่ขนาดอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ too expensive ตอนนี้ DNA หมดแล้วนะ ทรัพยากรไม่เหลือ มือใส่เข้าไปอย่างนี้ อู้ สวยงามนะฮะ สวยงาม แต่ขานี่จะไม่สวยสักเท่าไหร่ ตอนนี้มิเตอร์ยังไม่เกิน แต่ว่าของหมดนะฮะ ขออนุญาตเติมของแป๊บนะฮะ add DNA add DNA โอเค ตรงนี้อะไรนี่ too many parts อันนี้ใส่ไม่ได้เพราะเยอะเกินไป กัดเวล2พ่นพิษเวล3ไม่ได้เอาไปใช้หรอกจริงๆอ่ะ คือแบบสร้างไว้เป็นผลงานเก็บไว้เฉยๆนะ ว่าแต่ผมใส่อะไรเพิ่มดีวะ ลืมนะ ลืมใส่หูวะ อันนี้ใส่ไปแล้วเยอะมากเลย อันนี้เป็นหนวดประดับ แต่ว่าอันนี้นี่คือหนวดนำทางนะ <laughs> หนวดที่ใช้ไว้สำหรับการนี่ไง วิปวิก นึกออกแล้ว เอานี่ออก แล้วก็ใส่นี้เข้าไป อุ้ย มันก็จะซ้ำนะ ไม่เอา ไม่เอา เราต้องทำอะไรที่มัน นี่ ใส่เกราะ <laughs> แล้วมัน หดได้ หดได้นะฮะ หดได้ไง แล้วก็หมุนได้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหมุนไปทำไมนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เพิ่มอีก1ชิ้น แล้วก็เพิ่มได้ไหม เพิ่มไม่ได้นะ DNA หมดอีกแล้ว เอ้ย พิมพ์ผิด add DNA โอเค ได้ไหม ได้ยัง ทีนี้ 250 add DNA อ่ะ มา ปึ๊บ มาตรงนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลองมาใส่ตรงนี้แล้วทำไม มันธรรมดาไป มันอยู่ตรงข้อมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เว้ย เอาขึ้นมาไว้บนนี้นิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ ขึ้นมาไหมอย่างนี้ มันก็จะใหญ่ไป เอาลงมาแหละดีแล้วนะ เป็นสัตว์กินพืชที่มีกลไกนู่นนั่นนี่ยิบย่อยเยอะแยะนะฮะ ตรงนี้เชลชาร์จ เฮ้ย ใส่เป็นอันนี้ได้นี่ หัวเข่า ก็ได้อยู่ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว DNA หมด ขี้เกียจพิมพ์ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเอามาใส่ไว้ข้างหลังตรงนี้ด้วยล่ะ มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอยู่ดี ก็จะดูไม่ค่อยสวย แต่ว่าพวกที่สร้างออกมาแล้วสวยๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ใช้เกินมิเตอร์นะ เป็นผลงานที่สร้างไว้เก็บไว้แล้วก็เผยแพร่ลงอินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าไม่สามารถเอาไปเล่นได้นะ เพราะว่ามันซับซ้อนเกินนะครับ มันจะโกงเกินนะ ตัวเกมไม่อนุญาตนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนสีตัวดีกว่า แต่ว่าไหนๆเกมมันก็เซตมาให้เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนะ เราก็เปลี่ยนลายก็พอนะ นี่ เอาเป็นโทนเดิมนะ อันนี้มันลายเย็บผ้านี่หว่า เหมือนลายผ้า เฮ้ย อันนี้ลาย นี่ แฟรงเกนสไตน์ ไม่เอาไม่สวยนะ <laughs> เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ส่วนโค้ด พวกนี้ เอาเป็นยังไงดี ลายตรงนี้สีน้ำตาล โอ้โห ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เอาเป็นสีม่วงดีกว่า ม่วงเข้มประมาณนี้ แล้วก็ detail เหรอ detail เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันมี detail อยู่อันนึง เดี๋ยวนะ ที่มันจะเป็นลายพาดบริเวณด้านข้าง อันนี้ปะไม่ใช่ หรือมัน อ๋อ นี่ไง นี่ พวกนี้ มันก็เป็นลายสีแบบนี้ <coughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน มา เราแหวกเลยครับ สีน้ำตาล <laughs> ไหนดูซิมัน โอ้โห ออกมาเป็นอย่างนี้นะ ผมว่ามันมืดไปว่ะ เพราะอันนี้มันก็เป็นสีมืดอยู่แล้วนะ เราควรที่จะใช้สีสว่างนะ นี่ แบบนี้ไปเลย ตัดกันแบบสุดๆเลยนะฮะ เป็นยังไงครับ โอ้ย มันตัดเกินไปว่ะผมว่านะ ถ้างั้นเอาเป็นโทนฟ้าแล้วกัน ฟ้าสว่าง เอ๊ะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไหนลองดูซิ ถ้าโทนสีมันขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะฮะ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของงานศิลปะเลยนะ <laughs> ขออนุญาตขยับขาออกมาข้างหลังนิดนึงนะ มันเวลาเดินมันชนกันมันไม่สวย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ข้อเข่าขยับมานิดนึง ขึ้นไป ขยับมาตรงนี้ โอเค ไหนดูสิ เอ้ย หรือว่า เดี๋ยวนะ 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 จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะไม่ใส่เลยก็ได้นะ ให้มันไปอยู่บริเวณส่วนอื่นแทนนี้ อย่างนี้ ไม่ใส่เลยก็สวยดีนะ หรือว่าใส่ลายจุดดีไหม เป็นรกๆ มันมีจุดอีกแบบหนึ่ง นี่ อันนี้น่าจะรกกว่าเดิมนะ ดูทรงแล้วนะครับ นี่ไง ชัดเจนมากเลย เอานี้แล้วกัน มาอยู่แถวๆ โอ้โห เฮ้ย สวยอยู่ สวยอยู่นะฮะ สวยอยู่ นี่ เวลาเดินมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาวิ่งมันก็จะสับเร็วมากนะฮะ ประมาณนี้ไหนขอดูตัวเล็กซิมันเป็นอย่างไร ประมาณนี้นะฮะ มีดันกันด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีนะฮะตอนนี้ แต่เท่าที่ดูแล้วผมว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะ สำหรับใครที่อยากจะได้ผลงานนี้ไปเล่นในเกมของท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ แต่ว่าคุณก็ต้อง ให้ช่องทางการ เขาเรียกว่าการส่งไฟล์งานด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยผมก็ให้ไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ